หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีข่าวซื้อขายนักเตะมาฝากกันเป็นหลัก รวมถึงเรื่องราวภายในทีม ทุกท่านสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยู ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอพร้อมทั้งไม่พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เช่นกันครับ ร่วมยินดีกับเลสเตอร์ซิตี้แมนยูสู้ตายขอร่วมแสดงความยินดีไปยังสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมคนไทย ที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพซีซั่นนี้ไปครองได้สำเร็จ ถือเป็นแชมป์ที่แฟนๆทีมสุนัขจิ้งจอกเฝ้ารอ ลูกยิงไกลสุดสวยของยูริเตลมานที่ซัดงามหยดดับฝันทีมสิงห์บลูของโทมัสทูเคิล ทำให้แฟนเชลซีผิดหวังไปตามๆกัน กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับอดีตต้นสังกัดด้วยแชมป์นี้เพื่อคุณวิชัยศรีวัฒนประภาหวังว่าในอนาคตยูไนเต็ดจะมีเจ้าของทีมที่สนับสนุนทีมเต็มที่แบบนี้บ้างครับ เจมส์ การ์เนอร์ ห้องเครื่องอนาคตไกลผีแดง การยืมตัวที่ยอดเยี่ยมของเจมส์ การ์เนอร์ มิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ถูกปล่อยยืมในฤดูกาลนี้ให้กับนอตติงแฮม ฟอเรสต์ ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควรหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยก่อนหน้านี้ถูกปล่อยยืมให้กับวัตฟอร์ด แม้จะดูเหมือนล้มเหลวไปแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบของการ์เนอร์ เพราะในตอนนี้เจ้าตัวเป็นกำลังสำคัญของทีมเจ้าป่า ในการอยู่รอดปลอดภัยโซนหนีตายได้สำเร็จ หลังซัดไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบ เกม เร็วๆนี้จะมีการพูดคุยกันถึงอนาคตของกองกลางวัย ยี่สิบ ปี ที่จะดึงมาเป็นขุมกำลังของโอเลกุนนาร์โซชาในซีซั่นหน้า การ์เนอร์ให้สัมภาษณ์กับ Inside United ผมทำงานหนักในทุกๆวันทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมาก และพร้อมที่จะพูดคุยกับสตาฟโค้ชเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง นำสิ่งดีๆไปรับใช้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด การ์เนอร์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการที่ให้เขาได้ออกไปหาความท้าทาย ได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพื่อที่จะพยายามอยู่เสมอ และกลับไปเล่นให้ยูไนเต็ดอีกครั้ง การลงเล่นให้ปีศาจแดงคือความฝันของผม ผมปรารถนาที่จะเล่นให้กับทีมชุดใหญ่อยู่ตลอดเวลา ผมอยู่กับทีมมาตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด ขวบ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับไป เจมส์ การ์เนอร์เคยลงเล่นภายใต้การคุมทีมของโอเลกุนนาร์โซชาไป เจ็ด เกมก่อนหน้านี้ คาวานี่พร้อมปกป้องน้องๆ ควันหลงจากเกมสุดมันณกรุงโรมที่ยูไนเต็ดบุกไปแพ้หมาป่าโรม่า สองต่อสาม นั้นไม่ส่งผลกระทบอะไรกับทีมในการเข้าไปชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีก เพราะปีศาจแดงตุนสกอร์ไว้นัดแรก หก ลูก และจังหวะที่เรียกเสียงฮือฮาให้แฟนบอลทั่วโลกก็คือจังหวะที่เอดิสัน คาวานี่ ปกป้องกองหน้ารุ่นน้องอย่างเมสันกรีนวูดที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับเจลูก้ามันชินีทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันลิคาสตอปผู้เล่นของโรม่าอยู่ตรงนั้นพยายามเดินเข้าไปหาเรื่องกรีนวูดก่อนที่เอดิสันคาวานี่ตัดสินใจวิ่งมาช่วยผลักคลาสดอปออกไปเพราะเจ้าตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย เขานี่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กับเว็บไซต์สโมสร ผมทำงานหนักทั้งในและนอกสนามกับทีมชุดนี้มีเด็กๆอยู่รอบตัวย้อนกลับไปในเกมนั้นซึ่งผมมองว่าผู้เล่นของเราอาจจะยังขาดประสบการณ์ และมันไม่ยุติธรรมสำหรับเมสันเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลทั่วไปแต่การที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเอี่ยวด้วยมันไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ เพราะตอนนั้นเกมค่อนข้างจะเข้มข้นถ้าหากทำผิดพลาดอะไรไปเราจะโดนใบแดงรูปเกมมันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนี่คือเหตุผลที่เข้ามาแยกผู้เล่นห่างจากกันทุกสิ่งที่ทำในจังหวะนั้นก็คือการปกป้องผู้เล่นของเรานั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังตั้งตารอที่จะเก็บอีกสามคะแนนในพรีเมียร์ลีกเพื่อการันตีที่สอง และมุ่งสมาธิไปที่เกมนัดชิงยูโรปาลีกวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมดวลกับบียาร์เรอัล ซึ่งเป็นนัดตัดสินผลงานทั้งหมดในฤดูกาลนี้ของโอเลกุน่าโซชาเปเรล่าสอแววหมดอนาคตที่ลาซิโอดูเหมือนจะตกที่นั่งลำบากซะแล้วครับสำหรับกองกลางเลือดซัมบ้า หลังการย้ายมาค้าแข้งที่ลาซิโอ ของเปเรล่านั้นไม่เหมือนที่หวังเอาไว้กับโอกาสในการลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ยังน้อยเกินไป เนื่องจากทีมอินซีฟ้าขาวมีตัวเลือกอื่นที่คุณภาพคับแก้วทั้งนั้นในทีมชุดนี้ ซึ่งยากที่เขาจะเบียดลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ละคนฟอร์มค่อนข้างจะคงเส้นคงวาลาซิโอไม่ค่อยไว้วางใจในตัวอันเดรสเท่าไหร่จากฟอร์มที่ยังเล่นขาดๆเกินๆซีซั่นนี้ลงตัวจริงไปเพียงสามเกมเท่านั้น แถมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับทีมม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าเจ้าตัวถูกไล่ออกในช่วงก่อนหมดเวลาการแข่งขันก่อนต้นสังกัดพ่ายไปศูนย์ต่อสอง มีแนวโน้มมากขึ้นว่าลาซิโอจะยังไม่ยอมควักเงินก้อนใหญ่ราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อกองกลางรายนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วอนาคตของมิดฟิลด์หนุ่มจะลงเอยเช่นไร ผีแดงซุ่มดึงเด็กเก่าเฝ้าเสา แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวคว้าตัวทอมฮีตันสู่ถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดอีกครั้ง เจ้าตัวบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ที่ทางแอสตันวิลล่ายื่นให้ฮีตันเป็นตัวสำรองของเอมิเลียโนมาร์ติเนส และสัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงในสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงที่จะดันดีนเฮนเดอร์สันนายทวารดาวรุ่งมาเบียดกับดาบิดเดคยา และอนาคตของนายด่านชาวสเปนยังไม่แน่นอน จึงเป็นเหตุผลให้ปีศาจแดงต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่จะสู้ศึกในซีซั่นหน้า ยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอสู่ขอวาราน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อสู่ขอกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส ชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมในศึกลาลิกาสเปนเข้ามาเล่นในโรงละครแห่งความฝันช่วงซัมเมอร์นี้ โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงต้องการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่มีคุณภาพเพื่อมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ เพราะเห็นได้ชัดว่าเกมรับของปีศาจแดงมีผลงานที่ไม่ดีในเกมที่ไม่มีกัปตันอยู่ในสนาม สองนัดหลังยูไนเต็ดเสียไปถึงหกประตูจากการขาดหายไปของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทั้งนี้ราฟาเอลวารานเหลือสัญญากับมาดริดแค่หนึ่งปีและมีแนวโน้มสูงว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ส่งผลให้ทีมราชาชุดขาวพร้อมรับพิจารณาปล่อยเขาออกจากถิ่นซานดิเอโกเบอร์นาบิวถ้าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม ซึ่งหลายทีมในยุโรปให้ความสนใจกองหลังจอมแกร่งรายนี้ มิดฟิลด์คนใหม่ตรงสเปคโอเลกุน่าโซชา รายงานจากสื่อสเปนระบุว่าแมนยูไนเต็ดกำลังส่องฟอร์ม และประเมินความเป็นไปได้ในการดึงตัวเมาโรอารัมบารีที่ค้าแข้งอยู่ในลาลิกาสเปนกับเกตาเฟ่หลังจากที่ยูไนเต็ดเริ่มจริงจังในดีลนี้มากขึ้นแล้วอารัมบารีเป็นกองกลางที่ครบเครื่องตรงสเปคโอเลกุน่าโซชาทุกอย่างครับและในหลากหลายตำแหน่งในแผงแดนกลางซีซั่นนี้ลงสนามไปทั้งสิ้นสามสิบสี่เกมทำไปสามประตู สไตล์การเล่นของเขานั้นคุมจังหวะเกมได้เซตบอลจากแนวหลังได้ดีพอประมาณเชื่อมเกมจากกลางไปหน้าและจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยคือจังหวะยิงไกลที่คมกริบพร้อมทั้งสอดขึ้นมาทำประตูจากแถวสอง มีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อสเปนว่าตัวแทนของปีศาจแดงนั้นเข้าพบกับเอเย่นของอารัมบารีแล้ว ค่าตัวของกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรถูกกว่าเป้าหมายใหญ่อย่าง เดแคนไรซ์ ซึ่งอาจจะช่วยเซฟเงินให้กับสโมสรได้อีกทางหนึ่งเพื่อไปปิดดีลผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญ ร่วมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย